ซูซูกิสกายไดครับ รถไม่ติด ไฟโค้ดโชว์ ทำไงดีครับอาจารย์
อ่าดูคลิปแล้ว ก็อดสงสัยไม่ได้นะ ทีนี้ปกติคลิปทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมจะ ให้คุณทำเลย ดูคลิปเลยใช่ไหมดูคลิปเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลย อันนี้เรามาลองคิดตามกันไปทีละ step นะครับ อาการช่างก็บอกมาคืออะไรครับ จานสตาร์ทไม่ติด จานครับ มีการติดค้างของหลอดไฟ ก็คือพูดง่ายๆมีโค้ดว่างั้นเลยนะครับ ทีนี้กระบวนการวิธีวิเคราะห์เนี่ย มันต้องมองอย่างนี้ฮะ คือการติดโค้ดเนี่ย มันเป็นตัวช่วยเรานะ ต้องคิดอย่างนี้ก่อน ผมพูดเสมอนะ แต่ทีนี้อาการที่มันออกมาเนี่ย ถ้าเรามีความรู้ระดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ ถ้าโชคดีก็คืออาการของ โค้ดที่แสดงรหัสนั้นออกมาเนี่ย ทำให้เรารู้ไงว่า โชคดีว่ะ เป็น เรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะ สมมติว่ารถมันไม่ติดอย่างเงี้ย แล้วพอเราไปดูปั๊บปรากฏว่ามันเป็นโค้ดของ ซี เค พี อย่างเงี้ย มันเป็นโค้ดของคอยอย่างเงี้ย มันเป็นโค้ดของปั๊มอย่างเงี้ย มันเป็นโค้ดของหัวฉีดอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยมัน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 เป็นเหตุผลของการที่เครื่องยนต์ไม่ติดอยู่แล้ว งั้นถ้าเราสามารถเรียกโค้ดดูได้ปุ๊บเราก็จะตอบได้ทันทีเลยว่าอ๋อถ้าเราแก้ปัญหาตัวนี้ได้ในรหัสโค้ดตัวนี้ได้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่กระบวนการที่มันจะไปดูโค้ดตรงนั้นเนี่ย ซูซูกิมันต่างจากยี่ห้ออื่นไง นะครับในยี่ห้อที่เรารู้จักคุณคุณคุ้นนะ Honda Yamaha อย่างเงี้ยเนาะ คือมันต้องเรียกดู ใช่ไหม กระบวนการเรียกดูก็ตามที่เคยใครเคยดูคลิปผ่านๆมานะครับ off ถอดเสียบ on นะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ขึ้นอีกก็สตาร์ทเท้านะครับแต่ทีนี้บังเอิญว่า ถ้าใครที่เรียนกับผมมาหรือใครที่เคยดูคลิปผ่านๆมาเนี่ยเราจะสังเกตนะครับคิดตามกันไปเนาะรถคันนี้สตาร์ทไม่ติดฮะ แต่ลักษณะของ ไฟสัญญาณที่โชว์ว่ามีโค้ดเนี่ยยังอ่านไม่ได้นะยังอ่านไม่ได้นะ ไฟสัญญาณที่โชว์ว่ามีโค้ดเนี่ยเป็นลักษณะติดค้าง มันเป็นโจทย์สำหรับคนที่รู้อะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้ามันติดค้างอย่างนี้เนี่ย เป็นลักษณะของ อุปกรณ์ทำงานหรือเซ็นเซอร์ที่ ไม่มีผล ถึงกับทำให้รถคันนั้นสตาร์ทไม่ติด มันอาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็น แมป อาจจะเป็น ไอ เอ ที อาจจะเป็น อี โอ ที อ่าก็คือเซ็นเซอร์ความดันเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เครื่องยนต์เซ็นเซอร์อะไรอะ ปริมาณอ่าตำแหน่งเร่งอะไรก็ว่าไป นะครับ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราจึงมองได้ว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นช่างนะเรามีความรู้เนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่ารถคันนี้เนี่ย อาจจะต้องเกิดปัญหาซ้อนปัญหา ใช่ไหมเมื่อเกิดปัญหาซ้อนปัญหาสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลยคือ ต้องเรียกดูโค้ดก่อน ใช่ไหมก็ใช้กระบวนการเรียกดูไป นะครับ ปรากฏว่าเรียกดูโค้ดทั้งสองวิธีเลย อ่าเพราะเราไม่รู้ไงว่าที่มันติดแช่เนี่ย มันเป็นการแสดงว่ามีโค้ด รหัสปัญหา แบบ เซ็นเซอร์อุปกรณ์ทำงานที่ไม่สามารถที่ที่ไม่ถึงกับทำให้รถไม่ติดเครื่องได้ เราก็เรียกวิธีที่สองด้วยเลยนะเผื่อที่มันอาจจะขึ้นโค้ดตัวนั้นด้วยก็ได้ปรากฏไม่ขึ้น แต่เรียกวิธีแรกคือเรียกแบบ off ถอดเสียบ on ธรรมดา ปรากฏว่าเป็นไงครับ ขึ้นโค้ดครับ ขึ้นโค้ดที่ว่านั้นก็คือโค้ดอะไรครับ โค้ดสิบสาม สิบสี่ ใช่ไหมฮะ ก็เป็นโค้ดอ่าอะไรเอ่ย สิบสามก็เป็นความดันในท่อไอดีสิบสี่ก็เป็นตำแหน่งเร่ง นะ ก็ถ้าเราดูจากรูปมันก็จะบอกให้เรารู้ว่ามันอยู่ที่เรามีความรู้เนี่ยมันก็จะตอบได้ว่ามันคือ เซ็นเซอร์ที่ เรือลิ้นเร่งนั่นเองหรือเซ็นเซอร์หลักนั่นเอง ใช่ไหม เขาก็ ผมก็เลยบอกให้เขาไปดู ใช่ไหม พอเขาไปดูปั๊บเป็นไงคำตอบมันก็ออกมา แต่แน่นอนครับมันยังมีอะไรที่ซ่อนเร้นกว่านั้น นะครับเพราะว่าแน่นอน อ่า เหตุของการทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดเนี่ย ไม่ได้เกิดจากเซ็นเซอร์สองตัวนั้นแน่นอน เพราะเซ็นเซอร์สองตัวนั้นไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์ ไม่สามารถติดเครื่องได้ นะครับแต่อาจจะมีผลให้เครื่องยนต์เนี่ยขี่ไปแล้วมัน สะดุด บิดคันเร่งแล้วไม่เป็นไปตามที่มันควรเป็นอะไรเงี้ยสตาร์ทเครื่องยากอะไรก็ว่าไป หรือการเร่งไม่ตอบสนองก็ว่าไปแต่ไม่มันไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถติดได้หรอก นะครับและมันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่า มันไม่น่าจะเป็นเรื่องของการ ขาดหลุดหลวม ของอุปกรณ์ทำงาน หรือเซ็นเซอร์นั้นๆที่ทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดได้ ไม่ว่าจะเป็นคอยล์ pulser เซ็นเซอร์เอียง อะไรกันปั๊ม หัวฉีด อะไรพวกนี้นะ อุปกรณ์หลักพวกนี้ แต่มันเกิดจากความเสื่อม ความสกปรก หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้มันไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ เมื่อเราตั้งข้อมูลสมมติฐานนี้ได้ ไปลงมือทำ มันก็จะได้คำตอบ เราไปดูกันครับว่า แล้วช่างจากโคราชคนนี้ไปเจอคำตอบอย่างไร ไปชมกันครับ
นี่ครับ เช็คระบบเรียบร้อยแล้ว ไฟยังไม่ออกหัวฉีดก็ลองมาดูตัวปั๊มนี้ด้วยนะครับ ลองถอดมาล้างดูนะครับ ล้างแล้วตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย ตัวนี้เลยน็อตสองตัวขอบคุณครับ อันนี้นะครับ เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้าสายไฟมันเราเช็คระบบอะไรเรียบร้อยแล้วลองถอดหัวฉีดมาล้างด้วยนะครับ ตัวนี้เลยครับ ขอบคุณครับ อาจารย์กิตครับ